สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้นำเสนอนะครับ เป็นกระจัง Mitsubishi Triton นะครับ Exclusive นะครับ by Mitsubishi นะครับหนึ่งเดียวครับ CK การช่างพระนครศรีอยุธยานะครับอ้าว Mitsubishi ตาแดงนะครับอ้าวกระจังตัวนี้ Exclusive ยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ ตรงนี้เป็นสี liner นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเม็ดสี liner นะครับ by CK การช่างนะครับ ตา Mitsubishi นะครับ สั่งทำนะครับหนึ่งเดียวนะครับ เพิ่งเจอนะครับ เมืองไทยเรานะครับนี่ครับดูรายละเอียดเม็ดสีนะครับเห็นไหมครับ ทุกเม็ดนะครับ ดูได้เลยนะครับ แจ่มขนาดไหนแรมขนาดไหนนะอ่าตัวนี้เป็นกระจังแท้นะครับรุ่นแบบ limited เลยนะครับนี่ตัวนี้นะถอดได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับตัวนี้ตัวแท้เลยนะครับ ตัวนี้ถอดได้หมดนะครับนี่นะครับไม่ใช่ของแต่งนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้ติดรถนะครับ รุ่นท็อปที่สุดของ สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ โลโก้นะครับ ตัวนี้โลโก้แท้นะเรามีพร้อมติดตั้งนะครับตัวนี้กระจังแท้นะครับ ดูได้ชัดเลยครับ จะมีฐานรองรับนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะครับในรายการ
อ้าว
Talking
ต้องการหล่อแบบไหนนะครับอ่านี่ครับสไตล์ Kevlar โทนสีแดงนะครับ
ครับว่าวันนี้วันนี้เรา กับบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีแล้วนะครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ชมรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับหล่อแต่งเติมเสริมมิตินะครับ ด้วยลาย Kevlar โทนสีแดงนะครับอ่าไม่พอใจแบบนี้นะครับ ทางร้านมีนะครับอ่าแดงสดนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับแดงสดก็จะสดเลยนะครับ สีรับรองไม่มีซีดนะครับ CK การช่างรับประกันตลอดใช้งานนะครับ ถ้าดำเคปแดง Kevlar ก็จะประมาณนี้นะครับ แดงสดก็สดมากนะครับ หรือไม่ต้องการสไตล์แต่งดุนะครับ ดูแบบไหนนะครับ มีหลายแบบหลายเวอร์ชันให้เลือกนะครับ CK การช่าง ตัวนี้ก็เป็น Kevlar นะครับนะครับ Kevlar โทนสีทองนะครับเห็นไหมครับหรือไม่ต้องการดุๆขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เป็น Kevlar ดำนะครับ หรือต้องการดุเข้มเลยนะครับดุหล่อเข้มๆนะครับ ตัวนี้เป็นดำ metallic นะครับนี่ครับ นี่นะครับดำ metallic กับ Kevlar ดำนะครับ แล้วก็ดำทองนะครับ ให้ดูจะๆนะครับ ว่าอ่าเห็นไหมครับ มีหลายแบบสไตล์ให้เลือกนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ของแท้ทุกชิ้นนะครับ CK การช่าง ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับนะครับ จะรอแบบไหนนะครับ จัดให้นะครับ CK การช่างพระนครศรีอยุธยานะครับลูกตัวนี้เป็นลูกค้าเจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับ ลูกค้า วี ไอ พี เรานะครับ จัดให้หน่อยครับ นี่นะครับดูรายละเอียด เม็ดสีไลเนอร์นะครับ ดูได้เลยนะครับ แข็งโป๊กๆนะครับ คงทนแข็งแรงนะครับ สวยนะครับ สไตล์ออฟโรดนี่ ต้องตัวนี้เลยนะครับ สีตัวนี้ ดูรายละเอียดเม็ดสีนะครับ อ่า มิตซูบิชินี่ ก็ดูได้เลยนะครับ เป็น สีไลเนอร์โทนสีแดงนะครับ จัดให้นะครับ ขอร้องนะครับ นี่ เด็ดคิงตัวนี้นะครับ ถ้าไม่พิเศษจริงก็โอ้โห ทำยากนะครับ ตัวนี้เราต้องมาแกะตัวหนังสือทีละตัวทีละตัวนะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ ตัวนี้เป็น ลูกค้า request มานะครับ ให้หา ตำกระจังหล่อๆให้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะใส่ รถขับสี่นะครับ หัวเดียวนะครับ อ่า CK การช่างจัดให้นะครับ request มานะครับ ต้องการ มิตซูบิชิโทนสีแดงอ่าโลโก้ต้องการตัวไหนก็ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบดูนะครับ ยังไงจะเข้ากับรถแบบไหนนะครับ CK การช่างอยุธยานะฝากไว้นะครับ ในอ้อมใจนะครับ โทรไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ CK การช่างพระนครศรีอยุธยานะครับ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะครับ ชัดเจนนะครับ ช่องทางการติดต่อก็เข้า Google YouTube Facebook นะครับ ตามเพจต่างๆนะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ CK การช่างนะครับตัวนี้นะครับ การันตีงานนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เลยนะครับ CK การช่าง เผื่อบางครั้งบางทีเป็นรถรุ่นที่ท่านใช้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับพร้อมติดตั้งนะครับ ตัวนี้ สวัสดีครับ